เนี่ยมันบ่งบอกให้เห็นว่านี่คือรูปแบบการทำทีมที่เรารู้ว่านี่คืออนาคตที่ดี
อืม
การที่เกาหลีใต้เขาเริ่มโจมตีทางขวาเยอะขึ้นโอเค
เพราะอีคังอินลงมาอืม
ใช่อ่ะเขาเลยเปลี่ยนให้เอาเจ้าไอ้ลูโซ่เองไปยืนทางซ้ายดีกว่า เพื่อปิดทางนั้นก่อน
ครับ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนกับเสมอชนะหรือพลาดท่าแพ้
ผมมอง
โอกาสเปอร์เซ็นต์ตรงไหนมากสุด
คำพูดน้องๆในในในแต่ละคนอะทุกคนมีความสุข
ขอต้อนรับเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับตามที่สัญญากันไว้ว่า อี พี นี้โค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดยังจะอยู่กับเราอยู่
ครับ
โค้ชจุ่นครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถึงแม้จะผ่านมาสองวันแล้ว
อือฮึ
แต่ใจเรายังฟูนะเรายังมีรอยยิ้มอยู่ในหัวใจเรายังมีความสุขกับผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดแรก
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่นัดแรกสินัดที่สามเกมแรกที่บุกไปเยือนกับเกาหลีใต้
ใช่ครับ
เราเก็บหนึ่งแต้มมาได้ความรู้สึกหลังเกมครับโค้ชหลังจากจบเกมแล้วเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
คือต้องยอมรับว่าหัวจิตหัวใจล้วนๆแล้วอยู่ในช่วงที่บอกว่าเราเดินมาถูกทาง
ครับ อืม
ถูกทางตั้งแต่เอเชียนคัพที่ผ่านมา แล้วส่งผลต่อว่าเฮ้ยนี่คือการต่อยอด
ครับ
การเปลี่ยนแปลงอิชิเข้ามาเป็นเฮดโค้ชเนี่ยมันส่งผลกับวิธีการเล่นชัดเจน
อืม
แนวทางของผู้เล่นแต่ละคนมีเขาเรียกว่ามีหน้าที่ที่รับผิดชอบ แล้วก็มีวินัยเกมเยอะขึ้น
ครับ
แล้วภาพรวมคือแต่ละเกมน่ะไม่ว่าเป็นการเสมอซาอุ แล้วมาเล่นกับทีมใหญ่อย่างเกาหลีใต้ตรงนี้มันบ่งบอกให้เห็นว่านี่คือรูปแบบการทำทีมที่เรารู้ว่านี่คืออนาคตที่ดี
อือฮึ อืมแล้วโค้ชมีอะไรอยากจะชื่นชมไปถึงน้องๆไหมอ่ะเราขอขอเขาเรียกว่ายินดีปรีดากับเกมแรกก่อนอ่าชื่นชมน้องๆหน่อย
อืม คือผมเชื่อว่าที่ทีมชาติไทยอยู่ได้นะเวลานี้วิธีการเล่นตรงนี้คือวินัย
ครับ อืม
แล้วก็สมาธิที่ดี แล้วก็มีพละกำลังที่สามารถยืนระยะยาวๆได้
ครับ
ความเข้าใจที่อิชิใส่แท็กติกไป และเล่นได้ตามแท็กติก
อือฮึ
แล้วก็การอ่านคู่ต่อสู้ที่ทำงานร่วมกัน
ครับ
ภาพรวมทั้งหมดอะถามว่าชื่นชม ชื่นชมในหัวจิตหัวใจที่บรรยากาศไม่ว่าเป็นสตาฟโค้ชทีมงานผู้บริหารทุกคนเนี่ยเป็นแนวทางเดียวกัน
อืมตอนนี้เหมือนทีมชาติไทยเดินถนนเส้นเดียวกันละ
อ่า
แล้วมันก็เห็นว่ามันไหลลื่น
ครับ
มากกว่าที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีเจอทางลูกลัง
อืม
ตะกุกตะกักกันบ้าง
ใช่ครับ
อ่ะโอเคผมขอย้อนกลับไปพูดถึงแมตช์แรกสักนิดนึง
ครับ
เราจะมาพูดถึงจุดแข็งก่อน
อ่ะ
จุดแข็งของเกมแรกที่ทีมชาติไทยสามารถบุกไปยันเสมอได้โค้ชจุนมองว่าจุดแข็งในเกมนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ เชฟความเข้าใจ
อือฮึ
นะเราเห็นว่าการจัดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเขาเนี่ย
ครับ
โอเคการเชื่อมั่นในเรื่องของผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นตัวหลัก หรือว่าเล่นในสโมสรที่ได้รับโอกาสในตำแหน่งนั้น
ครับ อือฮึ
แล้วกลับมาใช้ในช่วงเวลาที่อยู่ในแคมป์แล้วให้ความเชื่อมั่นว่าเขาสามารถเล่นตรงนี้ได้แล้วดูว่าการฝึกซ้อมเนี่ยเขาเลยเห็นว่าเอ้ยแท็กติกสองคนนี้ทำงานร่วมกันได้ว่าเป็นสุพรรณทองสงเอง
ครับ อือฮึ
นะพรรษาเอง
อือฮึ
สองคนนี้ถ้าจะเล่นกับสโมสรเนี่ยได้ลงน้อยลง
ครับ
นะครับแต่เขาสามารถที่จะตัดสินใจเลือกเพราะเขาเชื่อมั่นและให้ความเชื่อมั่นกับผู้เล่น
อืม
นี่คือจุดดีเลย แล้วก็โอเคมิเกลสันเองไงก็ยืนพื้น
ครับ
แล้วมิเกลสันก็รักษา balance เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เราเห็น จนในวันนี้เขาก็ยังทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ละเกมแล้วเป็นจุดเปลี่ยนของเกมได้ด้วย
อือฮึ
ป้องกันที่ดีสร้างโอกาสให้เพื่อนในการจบสกอร์ได้และบางครั้งก็จบสกอร์ได้เอง
ครับ
มันตอบโจทย์แล้ว
อืม
อุ้มเองเป็นทั้งอยู่สโมสรเล่น invert มาเป็นมิดฟิลด์ข้างในพอมาเล่นทีมชาติเล่นเป็นแบ็คโอเคร่างกายอุ้มที่มันแบกมันโรยมาขนาดเนี้ยมันถึงเวลาที่จะต้องหาคนมาทดแทนหรือมาช่วยเหลือ
อืม
แล้วอุ้มก็ทำได้ดีในความเป็นกัปตันทีม
ครับ
อืมภาพที่ผมบอกเฮ้ยถ้าไล่มาเป็น shape สี่คนเนี้ยเรายังมองว่าจะรับมือเกาหลีไง
อือฮึ
แต่ความที่มีจำนวนผู้เล่นในเกมวิงสักสองข้างที่เลือกเท่เจริญศักดิ์ลงมาช่วยเล่นเกมรับกับมิกุซัน
ครับ
อ่าแล้วทางซ้ายเองเช็คเองเราเห็นบทบาทเช็คเมื่อก่อนไม่เคยเล่นเกมรับไม่ถอยกลับมาปัจจุบันพอไปอยู่เจลีกมีวินัยตัวเองมุ่งมั่นทำเพื่อทีมเยอะขึ้น
อืม ครับ
โอ้โหมันเลยบอกว่าพอรับเราหก
อือฮึ
พูดแบบไม่อายอ่ะมันก็หัวจิตหัวใจแหละสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ต้องช่วยกันสู้
อืม ครับ ครับ
แล้วมันทำได้ตรงนั้นในเกมรับนะพูดถึงตรงนี้อืม
อืม อืม ถ้าใครดูดีๆ shape การยืนเกมรับอย่างที่โค้ชจุนบอก
อืม
แบ็คทั้งสองข้างจะหุบเข้ามาเหมือนเป็นเซนเตอร์ฮาฟ
ครับ อืม
และก็ยืนเป็นเซนเตอร์เหมือนสี่คนอยู่ในกรอบเขตโทษของตัวเอง
สี่คนถูกครับ ถูกครับ
และก็ปีกนะปีกถอยลงมาประหนึ่งเป็นวิงแบ็ค
อืม เป็นแบ็ค ถูก
อืมนี่คือจุดแข็ง
อ่าหกแล้ว
อ่าใน มีอีกไหมครับจุดแข็งที่โค้ชมอง
อ่าแล้วก็ย้อนกลับมาในแผงตรงกลางที่เรามองว่าเจก็คือตรงกลาง
อือฮึ ครับ
อ่าถ้านับในในทรงไอ้กลางสามคนเนี่ยเจก็เหมือนตรงกลางที่เป็นตัว first delay คนหนึ่งที่ไม่ให้เตอร์กับนิวที่ต้องเหนื่อย
ครับ
อย่าลืมนะคนอาจจะมองว่าเตอร์กับนิวก็ไม่เห็นมีบทบาทกับเกมในเรื่องของมีบอลเลย
บอลก็ไม่ค่อยได้
ใช่แต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลเรายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ต้องอาศัยเกมคนที่มีค่าที่สุดคือคนไม่มีบอลแล้วทำให้เกมรุกของคู่ต่อสู้หายไปคือคนอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
นี่แหละสำคัญเตอร์นิวโอเคครึ่งแรกเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยนิวหายจากเกมนะเพราะต้องวิ่ง box to box เคลื่อนไป support แนวรุกแต่เมื่อไหร่เป็นเกมกลับมาข้อไหลกลับมาปิดหน้าลายได้ดีแล้วต้องทำงานร่วมกับเตอร์ที่เมื่อไหร่คู่เซนเตอร์ทาง
อือฮึ
เตอร์เองก็ต้องถอยกลับมายืนเป็น sweeper ตัวท้ายได้อีก
ครับ
โอ้โหเฮ้ยมันเป็นการที่ทุกคนเปิดรับถึงแม้จะไม่ใช่ตัวของตัวเองที่ต้องชอบครองบอลและจ่ายบอล
อือฮึ
เขาถอนตรงนั้นออกมาเจเอง บางทีเมื่อไหร่เล่นเชสในโซนสองเล่นเป็นสี่สองไปยืนคู่อาร์มไปทั้งนั้น
อืม
เพื่อให้ไป first delay คือเริ่มป้องกันข้างบนก่อน
ครับ
อ่าแล้วทำให้แผงตรงกลางอ่านง่ายง่ายขึ้นไม่ต้องทิ้งตัวเร็ว มันมีความซับซ้อนที่อิชิอิเองให้หัวข้อให้ชัดเจน
อืมแล้วจุดแข็งอีกจุดหนึ่งที่ผมมองเห็นคือการปรับแท็กติกระหว่างช่วงพักครึ่งของอิชิอิ
อืม อืม
ยอดเยี่ยมมากๆเหมือนที่เราคุยกันในใช้ปากเตะบอล
ครับ
ที่โค้ชวังได้บอกไว้
อืม
ว่าครึ่งแรกเนี่ยเหมือนสุพรรณทองสงเนี่ย ค่อนข้างงานหนัก
อืม
เพราะว่าเหมือนรับลึก
ครับ
แล้วพีระดลเนี่ยไม่สามารถลงมาช่วยปิด
ได้ทัน
เกมริมเส้นได้ทัน
ครับ
ทำให้นำมาซึ่งการเสียประตูแรกในช่วงท้ายครึ่งแรก
อืม
พอครึ่งหลังมาปุ๊บกลายเป็นว่าอิชิอิสั่งสุพรรณ
อืม
ให้ตาม
เดินอี
ซนขึ้นมาเลยประกบเหมือนเป็นเงาซนเลยหรืออย่างน้อยเนี่ยถ้าบอลออกด้านข้าง
ใช่ครับ อืม
ออกไปก่อน
อืม
เป็นตัวชนไปก่อนเป็นกองหลังตัวชนไปก่อน ทำให้พีระดลงานก็เบาขึ้นแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับได้ทันมากขึ้น
ถึงแม้สถานการณ์ที่เราต้องตามอยู่ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรก
ครับ
แล้วเขายังให้หัวข้อในความละเอียดของเกมรับก่อน
อือฮึ
เพื่อให้รู้สึกว่า เอ้ย เราจะต้องกลับมาสู่เกมได้ด้วยวิธีการว่ารับที่ดีมันจะไปสู่รุกที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วเนี่ยแหละคือคำตอบหนึ่งที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าลองเป็นแนวคิดโดนแล้วต้องแลก ต้องเปิดเกม หรือขยับผู้เล่นเพื่อเติมเกมรุกเข้าไป
ครับ
บทสุดท้ายอิชิเลือกที่จะเดินอย่างเงี้ย แล้วเชื่อมั่นในคุณภาพผู้เล่นว่าถ้ารับดีอยู่แล้วจะไม่เสียเพิ่ม
อืม
แล้วเกมรุกมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ
อืม อ่ะโอเคนี่คือจุดแข็งทั้งหมดในเกมแรกที่โค้ชจุนได้วิเคราะห์กันมา
ครับ
เรามาพูดถึงจุดอ่อนกันบ้างในเกมที่เสมอเกาหลีใต้โค้ชมองว่าจุดอ่อนของเรามีตรงจุดไหนบ้างครับ
อือฮึ โอเค เราก็เห็นแล้วว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่สามารถครอบครองบอลที่เราถนัดในเกมเท้าต่อเท้าได้
อืม
นะ เราไม่สามารถที่จะป้องกันแล้วสู่เกมรุกที่รวดเร็วได้
ครับ
เราไม่มีตัวเลือกในแนวรุกที่เราจะจ่ายบอลไปทะลุลายได้
อือฮึ
เราไม่มีพื้นที่ในการสร้างเกมรุกได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเล่นในบ้าน อย่าลืมนะ เกมที่เราไปเล่นนอกบ้าน เราทำอย่างนี้ได้ดีแหละ
อือฮึ
การจะต่อยอดจากเกมที่ผ่านมา เมื่อไหร่เราตัดบอลได้ เราต้องสร้างเกมรุกต่อเนื่องได้ เพื่อให้คู่ต่อสู้ต้องระวังตัวมากขึ้น แล้วก็เขาจะถอยกลับไปในแดนเขาเยอะขึ้น
อือฮึ
แล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะเล่นเกม High Pressing เหมือนที่เราทำใน สิบห้า ทีแรก
ครับ
อย่างนั้นเรากดเขาอยู่
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเขามาครองบอลในแดนเราบ่อยๆ เท่ากับว่าเราต้องใช้เกมรับที่ไปสู่เกมรุกอะมันใช้กำลังเยอะ
อ่า
แล้วมันจะหายไปเรื่อย
เพราะว่าจากการวิ่งในแดนตัวเองขึ้นไปสู่แดนคู่แข่งเนี่ย
ๆ อืม ใช่ อ่า
ถ้าได้เตะจริงๆนะหรือใครที่ได้สัมผัสไม่ต้องเป็นนักบอลอาชีพหรอกอย่างผมเนี่ยจากที่เล่นสนามหญ้าเทียมเจ็ดคนกลายไปเล่นสนามใหญ่สิบเอ็ดคนผมรู้สึกว่าการก้าวเท้าอ่ะเจ็ดคนอ่ะด้วยความที่ผมตัวสูงก้าวเท้าก้าวยาวอยู่แล้วอ่ะ
อือฮึ อืมสม่ำเสมอ
มันเหมือนแค่ก้าวเดียวอ่ะถึง
อืมข้ามโซนแล้ว
ถึงบอลแต่พอไปเล่นสนามใหญ่สิบเอ็ดคนต้องสองก้าวเป็นอย่างน้อย
อืม โอ้โฮ ใช่
กว่าจะถึงบอลวันนั้นแบบรู้สึกครั้งแรกที่กลับไปเล่นสิบเอ็ดคนรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจนักบอลมากขึ้น
คือมันจะที่บอกแล้วว่าพอระยะทางอะมันจะมากขึ้น แล้วมันต้องใช้กำลังเยอะขึ้น
อืม
แล้วคุณภาพในการเล่น
ครับ
เมื่อไหร่มีบอลแล้วคุณภาพมันจะลดลงไป เพราะกำลังมันโดนไปใช้กับการวิ่งการเคลื่อนตัวจากข้ามโซน
อือฮึ ครับ
เอ่อ ตรงนี้สำคัญมาก
โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง step ต่อไป
ครับ
คือเกมที่สองที่จะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน
อือฮึ
นัดนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็คงตั้งความหวังมากขึ้นแต่ก่อนเราจะไปพูดถึงรูปเกมหรือความกดดันอาจจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันแต่ตอนนี้เรามาพูดถึง
ครับ อืม
line up กันหน่อย สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่อิชิอิ
ได้ครับ
จะส่งลงพบกับเกาหลีใต้ที่บ้านของเรา โค้ชว่าอิชิอิจะเปลี่ยนกี่ตำแหน่งและก็เปลี่ยนเยอะไหมแต่ต้องพูดก่อนอย่างนี้ก่อนว่าเอเชียนคัพเคยทำไหมให้เห็นไปแล้วนะ
อืม ครับ
เปลี่ยนเกมแรกกับเกมที่สองเนี่ยโอ้โห
อื้อฮือ ไม่มีใครเดาถูก
เกือบยกชุด
<chuckles> คือจุดหนึ่งที่เราห่วงเรื่องเนี้ยชุดเนี้ยทรงเนี้ยมันดีอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าจะขยับก็ดูว่าสภาพร่างกายของผู้เล่นที่ขยับเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
อ่าทำไมที่เราตั้งคำถามว่าเอเลียสเองมีอาการบาดเจ็บไหม
ครับ
อ่าเขาให้ความสำคัญว่าเรื่องสภาพร่างกายที่น้องเดินทางมาหรือมีแมตช์ที่ก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์อ่ะ
ครับ
เขาไม่สามารถที่จะมองว่าเอ้ยการใช้สุพรรณกับไอ้พรรษาเองถ้าสองคนสภาพร่างกายดีใช้ต่อได้ยังไงก็มองว่าประตูไม้เองฟอร์มกำลังดีเลยแหมล่าสุดที่บอกว่าแค่ไปมองว่าไม้ยังไม่ได้ออกในบอลที่ตัวเองถนัด
อืม อ่าฟอร์มดีอยู่แล้ว ครับ
ได้จับบอลเตะบอลยาวจากการที่ป้องกันดีๆ
อืมอืม
ยังไม่เห็นลูกนั้น
ยังไม่ได้โชว์การใช้เท้า
ใช่แต่ถ้าเล่นในบ้านอาจจะมีลูกอย่างนี้ที่เสิร์ฟบอลจากประตูแล้วไปให้แนวรุกได้แนวโดยตรงได้
อืม ครับ ครับ
แหมแล้วทางขวาก็มิกุซันยังไงก็ยืนพื้นแต่ห่วงอย่างเดียวว่ามิกุซันจะต้องสภาพร่างกายมันต้องโรย
ยังไงยืนพื้น
สามสี่วันเนี่ยต้องบิ้วต้องขุนแล้วก็ฝึกความว่าถ้าเขาเปลี่ยนอีคังอินลงมาเล่นตรงนี้ไหมหรือว่าเอาไอ้ซอนเองไปเล่นทางนู้น
อือฮึ ครับ ครับ
จะเจอรับมือยังไงวันนั้นน่ะเขาทำได้ดีเลย
อืม
นะแล้วที่ได้ประตูตีเสมอก็มาจากเขานี่แหละ
ครับ
นะแล้วถ้าเกิดเขาเล่นเกมรุกด้วยวันนั้นเจริญศักดิ์เองกับมิกุซันต้องสร้างความสัมพันธ์เยอะขึ้น
อืม
อ่าภาพตรงนี้มันก็จะเป็นรอยต่อว่างั้นเลือกเจริญศักดิ์มันอาจจะทำให้ตรงนี้ลงตัวอยู่แล้วไหมหรือ
อือฮึ
เอาสุพนัทที่ลงมาแล้วกดเลยเล่นในบ้าน
อืม ครับ
ตรงนี้น่าจับตามองอิชิเป็นหลักเลย
อืม
ตรงกลางผมยังมองว่าเฮ้ยถึงแม้ตังจะลงมาแต่ตังได้รับช่วงเวลาที่สั้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสองคนนี้ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บไม่มีพลาดเตอร์กับตาไอเตอร์กับนิวเองก็ลงตัวอยู่
อืม
เพราะว่าทำให้เชฟตรงกลางไม่แตกถ้าเปลี่ยนปุ๊บความเข้าใจเปลี่ยน
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเขาตอนซ้อมแล้วมีคนที่มาสอดแทรกได้อ่ะตังมาได้กฤษดามาได้สอดแทรกเมื่อไหร่ที่สองสองคนเจอสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปก็น่าสนใจว่าคู่นี้ยังยืนพื้นอยู่
อืม อืม ส่วนแบ็กซ้ายล่ะ อุ้มธีราทรแฟนบอลชาวไทยก็เป็นห่วงค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าก็หนึ่งเป็นกัปตันทีมสองก็เป็นนักเตะตัวหลัก
ครับ
โค้ชว่าน่าจะผ่านความฟิตไหมแต่ว่าหลังเกมเนี่ยก็มีมี
บทสัมภาษณ์ออกมา
ผู้สื่อข่าวไปถามเขาแหละเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เจ็บหนัก
ครับ อืม
แต่เขาแค่เริ่มมีอาการบาดเจ็บ แต่อิชิอิสั่งนักเตะทุกคนไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่เริ่มมีอาการบาดเจ็บ ไม่ต้องรอให้เจ็บก่อนนะแค่เริ่ม
อือฮึ อืม
ขอเปลี่ยนตัวได้เลยซึ่งอุ้มก็ทำตามที่อิชิอิสั่ง
ครับ ใช่
คิดว่าอุ้มจะได้เป็นตัวจริงไหม
ก็ด้วยอาการตึงของกล้ามเนื้อนะแฮมสตริงเองเนี่ยก็เห็นได้แล้วว่าอุ้มเองก็รู้ตัวเองนะครับแล้วมองว่าตัวเองโอเคสถานการณ์ถ้าฝืนตัวเองไว้อาการบาดเจ็บมีแล้วมันส่งผลกับแนวเชฟการป้องกันอุ้มก็ตัดสินใจยกมือในช่วงเวลาที่มันสามารถดึงดึงเวลาได้อีกหน่อย
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็เราเห็นว่าอิชิเองเอามิกิซันไป
อืม
แล้วเอาสุพนันมาเล่นทางขวา
ครับ
ถ้าสถานการณ์ไม่มีอุ้ม
อืม
แนวเชฟ
อ่ะกำลังจะถามต่อเลยอ่ะสมมุติ
อืม
สมมุติว่าอุ้มไม่ฟิต
อืม
จะเป็นแผนที่เหมือนในเกมแรกที่เจอเกาหลีใต้ไหมนัดที่สามเนี่ย
ก็อาจจะต้องขยับมิกิซันมาเล่นทางซ้ายแล้วก็เอาสุพนันมายืนทางขวาแล้วก็ทำให้สุพนันเองโอเคเราเห็นว่าเจ้าสุพนันเองก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งที่ที่บอกว่าเออความเข้าใจสุพนันกับสุพรรณเองก็จะรับบทตรงนี้ได้ดี
อือฮึ อืม ครับ
แต่มันก็เสี่ยงเมื่อไหร่ขยับ line four อ่ะ
ครับ
มันก็โอกาสที่คนที่อุ้ม holding man จ่ายบอลได้นะถึงแม้เมื่อวันที่เล่นเกาหลีใต้เองเราไม่ได้เห็นอุ้มเล่นเกมรุกเยอะ
ครับ
ไม่เห็นอุ้มเปิดบอลเลย
อือฮึ
อ่าแต่อุ้มยัง challenge หนึ่งต่อหนึ่งเขาไม่ไม่เสียเสียเปรียบมาก
ครับ
นะครับก็เลยมองว่าวันนั้นอ่ะอุ้มโดนโอ้โหมาทั้งวนมาเลยลมกินโต๊ะอยู่ทั้งอุ้มอ่ะประมาณสิบห้าทีช่วงนาทีที่สิบหกถึงสามสิบอ่ะเราเห็นภาพตรงนั้นอ่า
ครับ อืม
ก็ห่วงอ่ะแต่อยากให้อุ้มสตาร์ทก่อน
อ่ะ
ถ้าไม่เจ็บ
อ่ะ
ไม่สม
แล้วถ้าสมมุติสมมุติว่าถ้าเป็นสุพนันลงมาเนี่ย ในเกมที่ไปเยือนกรุงโซลเนี่ย เราจะเห็นว่าเดี๋ยวสุพนันก็ไปยืนซ้าย
สลับกัน
เดี๋ยวสุพนันก็มายืนขวาสลับกับมิเคลสันอยู่ตลอด
อืม
อันนี้เป็นแท็กติกที่อิชิอิยังไม่มีคำตอบหรือเปล่า เขาเลยลองทดสอบจริงในสถานการณ์จริงเลยหรือเปล่า
เขาเลือกขยับในช่วงเวลาที่เขามองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเขาเห็นแล้วว่าพื้นที่มันเริ่มเสียเปรียบแล้วการที่ผู้เล่นลงไปใหม่ในช่วงสถานการณ์ที่ฟุตบอลมันกำลัง speed เกมมันเร็ว
ครับ
มันปรับตัวไม่ได้
อืม
แล้วมองว่าการที่เกาหลีใต้เขาเริ่มโจมตีทางขวาเยอะขึ้นโอเค
เพราะอีคังอินลงมา
ใช่อ่าเขาเลยเปลี่ยนให้เอาเจ้าไอ้ลูโซ่เองไปยืนทางซ้ายดีกว่าเพื่อปิดทางนั้นก่อนแล้วเขาทำได้ดีเพราะเขารู้เลยสถานการณ์ว่าเอ้ยสุพนันเองยังปรับตัวไม่ทัน
อืม ครับ อืม อืม อืม
นี่แหละคือ detail ที่เราแฟนบอลอาจจะได้ไม่เห็นแต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงขยับไปขยับมา
อืม อืม ครับ
แต่ในสถานการณ์ที่ขยับเขารู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์และอันตรายแล้ว
อืม แสดงว่าอิชิอิคิดไว้แล้วว่าจริงๆอ่ะสุพนันอ่ะยืนซ้ายแหละแต่แค่ตอนนั้นเนี่ยเราโจมโดนโจมตีทางด้านนั้นอยู่
อืม ถูก
เพราะฉะนั้นถ้าสุพนันลงไปขาเขอยังไม่ได้แบบ
ไม่พร้อมจริง
เปรี้ยเออยังยังเครื่องยังไม่ร้อนอ่ะ
อืม
อาจจะโดนเจาะได้ง่ายๆ ก็เลยเอามิเคลสันมายืนก่อนแต่สุดท้ายพอสุพนันโอเค
ใช่ ถูก
วอร์มเครื่องละเครื่องเริ่มติดละ
อืม อืม
ก็กลับไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนธีราทรบุญทันเอาโอเค
ตำแหน่งได้ ใช่
เมื่อกี้เราพูดถึงมิดฟิลด์ไปแล้วก็ยังคงเป็นพีรดลกับวีระเทพ
ครับ
ด้านขวาถ้าให้โค้ชฟันธงเลย ว่าจะเป็นเจริญศักดิ์หรือสุพนัทโค้ชว่าอิชิอิจะให้ใครลงก่อนครับ
ผมเลือกสุพนัทเพราะผมมองว่าใช่ผมมองว่ามันทำให้มิกิสันเองถนัดที่จะเล่นเกมด้วยเพราะเราเล่นในบ้านที่บอกเราต้องขยับลายเพื่ออย่างน้อยเราทำให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราได้มองว่าคู่นี้มันความสัมพันธ์ดีแล้วเกมรับอ่ะแค่โอเคให้หัวข้อกับเจ้านิวเองช่วยปิดให้เมื่อไหร่มิกิสันลอยอ่าหรือว่าจะเติมว่าโอเคสุพรรณอาจจะเป็นตัวปิดแล้วก็ไอ้เจ้าวีระเทพมาถอยมาตรงๆแทนสุพรรณให้คือมันจะเห็นการหมุนตำแหน่งเพื่อทดแทนในการเมื่อไหร่เพื่อนต้องขยับเล่นเกมรุกใครเสียพื้นที่มาทดแทนกันตรงนี้จะได้หัวข้อเยอะขึ้น
สุพนัทเหมือนตาเลย ครับ อืม อืม ครับ อืม โอเค ตำแหน่งปีกซ้ายน่าจะเป็นสุภโชคสารชาติแหละ เพราะว่าฟอร์มดี
ใช่ อืม
เกมรับดีเกมรุกเด่น
อืม อืม
สภาพร่างกายแข็งแกร่งขึ้น
อืม
เอากินเขาลงยากแล้วอะยังไงสุภโชคสารชาติก็คงเป็นปีกซ้ายตัวจริง
อืม ใช่
มิดฟิลด์ตัวรุกหรือกองหน้าตัวต่ำ
แหม่
เจชนาทิพย์ยังเหมาะกับการเล่น สอง นัดใน ห้า วันหรือเปล่าครับ
ก็เจเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญ
ครับ
นะเมื่อไหร่ที่เขาเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เสียบอลยากและทำให้คู่ต่อสู้ต้องระวังในเรื่องของเจมีบอลแล้วเขาคายบอลแล้วดูน่ากลัว
อือฮึ
แล้วมีตัวพุ่งอย่างสุพนัทเอกแล้วก็มีเราจะเห็นเชคกับแบงค์อ่ะสองคนเนี่ยเมื่อไหร่ตอนเนี้ยถ้าเล่นในบ้านต้องถอยตัวเองเพื่อให้ลอยขึ้นไปเล่นเกมรุกเยอะขึ้น
ครับ
ต้องใช้คำนี้นะแต่
อืม
ความสุ่มเสี่ยงเนี่ยเดี๋ยวจะไปย้อนย้อนแย้งให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราคิดจะเอาชนะเขา
อืม
โดยที่เราไม่ระวังตัวก่อนมันอันตราย
อือฮึ
ก็มองว่ายังไงอะโอเคเจเนี่ยตรงเนี้ยเหมาะและเชื่อว่าเจเองเปลี่ยนสไตล์การเล่นแตกต่างจากบีจีชัดเจนนะ
ครับ
อ่าจะไม่โฮบอลไว้นาน แจกแล้วขยับแล้วเอาตัวรอดในสถานการณ์แก้ไข
อือฮึ
มีช็อตหนึ่งที่เจหลอกสามหลอกสี่อยู่นะจนเจรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะใช้กำลังโดยใช่เหตุ
อืมอืมอืม อืม
อ่าไปใช้ในพื้นที่แดนสุดท้ายเยอะขึ้นดีกว่า
และอาจจะเสียประโยชน์จนทำให้เพื่อนเหนื่อยมากกว่าเดิมก็เป็นได้
ใช่ใช่ ใช่มีโอกาส
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นโค้ชมองว่าชนาธิปสงกระสินยังคงเป็นตัวจริง
อืม ครับ
ในบ้านตัวเองที่เจอเกาหลีใต้
อือฮึ
กองหน้าตัวเป้านะครับสุภชัยใจเด็ดไม่มีโอเคในภาพความรู้สึกของแฟนบอล
อืม
กองหน้าที่ดีคือการยิงประตูแต่บอลยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วกองหน้าที่ดีอาจจะไม่ต้องทำประตูแต่มีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด
ไม่ใช่ ผลของประตูมันก็มาจากความทุ่มเทในเรื่องของการที่เราเล่นเกมรุกแล้วมีวิธีการเข้าทำแล้วถ้าเกิดมีโอกาสแล้วใช้ไม่เปลือง
ครับ
ความเข้าใจของศูนย์หน้า เราตอนนี้โอกาสเราก็น้อย การเข้าทำเราก็น้อย แต่เราทำให้ทีมรักษา balance แล้วมีผลการแข่งขันที่ดี ผมว่าอาร์มคิดอย่างนี้เนี่ย
อืม
อืมแล้วอาร์มมีวินัยโดยธรรมชาติของน้องอยู่แล้ว
ครับ
นะเป็นตัวหนึ่งที่ไหลมาตรง แล้วเป็นตัวหนึ่งที่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเป็นคนแรกที่พร้อมจะเข้าหาบอล
อือฮึ
มันทำให้เพื่อนพร้อมจะไป support อ่าแล้วมันมีโอกาสที่จะเรียกฟาวล์ได้ หรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้คู่ต่อสู้ต้องทำงานหนัก และทำให้คนอื่นเล่นง่ายขึ้น จุดเนี้ยแหละที่ทำให้อาร์มเนี่ยมองว่าใครอาจจะมองว่าเฮ้ยต้องยิงประตูให้ได้ต้องเป็นที่พึ่งให้ได้
ครับ
แต่เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมรุกเราอะทำให้คนอื่นเล่นง่ายขึ้น
มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์
ใช่
ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
อาใช่
สำหรับเกมรับที่ทำให้แปะลงไปปุ๊บมันลงล็อกมันลงตัวพอดี
ใช่ครับ อืม อืม จะย้อนความไปนิดหนึ่งอะอาร์มจะเข้าใจว่าเมื่อไหร่เป็นเกมที่เริ่มป้องกันจากในแดนหรือในโซนสองในโซนสองก็คือเกมที่ครอบครองบอลเยอะสุดอะ
ครับ อือฮึ
อาร์มจะเป็นคนแรกที่เป็นคน delay จะบีบให้บังคับให้บอลไปทางหนึ่งแล้วจะมีตักเอเจเองที่เป็นตัวหนึ่งที่อ่านเป็นสี่สี่สองนาทีเลย
ครับ
เราเห็นภาพว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เป็นเกมเล่นในโซนสองทีมชาติไทยชุดนี้จะปรับเป็นสี่สี่สอง
อืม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  ครับ ครับ
อ่าจะสลับกันเพื่อปิดให้ตรงกลางเช็คกับแบงค์จะทำงานง่ายขึ้นหรือเช็คกับไอ้เจ้าเท่จะทำงานง่ายขึ้นเห็นไหมภาพตรงนี้ถ้าเกิดแฟนบอลไปมองแต่ในเรื่องของเขาบิวอัพปุ๊บทำไมมันหลุดเร็วแสดงว่าคู่หน้าเราทำงานไม่ดีในเกมป้องกันแล้ว
อือฮึ ครับ อืมอ่ะโอเคสรุปว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่โค้ชจุนเดาใจอิชิอิ
ครับ
เปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวนะ
อา
ก็คือสุพนัทเหมือนตาจะได้เป็นตัวจริงแทนเจริญศักดิ์วงกร
ครับ ถูกครับ
นอกนั้นจะยังยึดชุดเดิมเพราะว่าเล่นกันได้ดีอยู่แล้ว
อือฮึ ใช่ครับ
โอเคหลังจากกลับมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยจากเกมแรกที่ได้หนึ่งคะแนนมาเนี่ยใจเราฟูเราตัวใหญ่ขึ้นแหละอันนี้ต้องยอมรับ
อือฮึ ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นไปตามอารมณ์
อืม
หลังผลการแข่งขันและทำได้ดีก็ต้องชื่นชมกันไป
ครับ ใช่ครับ
มองว่าเกมเนี้ย ความคาดหวังของตัวอิชิอิและนักฟุตบอลเอง
อือฮึ
หวังถึงสามแต้มเลยไหม
คือฟุตบอลในบ้านเนี่ยนะมันก็อิชิเองก่อนไปเยือนเขาก็หวังสามแต้ม
ครับ
แล้วก็เขาเคยทำอย่างเงี้ยเชื่อมั่นในการที่ว่าไปแล้วต้องมีแต้มแล้วมันก็ทำได้แล้วในมุมกลับกันโอกาสที่เราอย่าลืมว่าเราอยู่ได้ด้วยคุณภาพในเรื่องของเกมรับเราเจอทีมที่โอ้โห
อืม อืม
ranking มันห่างกันเกือบแปดสิบ ranking
ครับ
เขาอันดับยี่สิบสองเราร้อยหนึ่ง
อืม
สิ่งที่มันตามมาคือเราต้องรู้ตัวเราเอง
อือฮึ
แล้วเรารู้ตัวเราเองว่าเรามีดีอะไรรักษาความดีตรงนั้นเรารู้ว่าเราเจอปัญหาอะไรในเกมที่ล่าสุดที่เจอเขา
อืม
อันนั้นแหละคือสุ่มเสี่ยงแค่เขาไม่แม่น
ครับ
เขาไม่เด็ดขาดแต่ถ้าเขามาเด็ดขาดในบ้านเรา เราจะไล่ตามยาก
อือฮึ
เราต้องอดทนมากขึ้นแต่เรายังไม่เห็นเขาเล่นรับแล้วไปสู่รุกที่เขาถนัด ถ้าเขาเล่นในเขาได้ปุ๊บเขาตีหัวเข้าบ้านเขารอให้เรารุกใส่อีก
อือฮึ ครับ
เราจะเสียพื้นที่ในเกมป้องกันที่เราถนัด
อือฮึ
ความไม่ถนัดของเรานี่แหละจะทำให้ลงโทษเรา
ครับ
เราต้องเล่นด้วยความอดทนเล่นสมาธิและเล่นในสิ่งที่ตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจในว่าเฮ้ยเราต้องสร้างพื้นที่ในการเล่นอย่างนี้เรากำลังเจอคุณภาพเขาที่เขาอาจจะไม่เต็มร้อยในช่วงเกมแรก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาเต็มร้อยในเกมที่จะเจอเราในบ้านเรา
อือฮึ
ตรงนั้นเหนื่อยต้องใช้คำว่า
อืม
แฟนบอลเชียร์ในสิ่งที่ปลุกเร้าให้น้องๆช่วยกันทำงานหนักแต่เมื่อไหร่เป็นเกมรุก ให้จินตนาการให้น้องๆเกิด
อืม คือโค้ชจุ่นกำลังจะสรุปว่าขอให้เล่นเหมือนเดิม
ใช่
แต่ตัวใหญ่ขึ้นก็เป็นข้อดีนะแต่อย่านำความข้อดีนั้นมากลายเป็นข้อเสียจนเกินไป
อืม ถูก อือฮึ
ตัวใหญ่ได้ เล่นให้เหมือนเดิมสมาธิมีเหมือนเดิมแท็กติกอิชิอิสั่งยังไงรักษาไว้ทำอย่างนั้นไว้
อืม ครับ รักษา ทำอย่างนั้นก่อน ถูก
แล้วผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ก็อยู่ที่อะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบอื่นๆผสมด้วยเกาหลีใต้จะมาบุก หนักใส่เราเลยไหมครับ
เขาก็คง เริ่มรู้จักเรามากขึ้นอ่าใช้คำว่าเขารู้จักเราเยอะเลย
อืม อืม
เยอะในเรื่องของแต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละ
ครับ
สิ่งที่เด็กไทยทำได้ดีเด็กไทยเอาตัวรอดในบอลเท้าต่อเท้าหนึ่งต่อหนึ่งได้แล้วเขาใช้โอกาสไม่เปลืองในมุมกลับกันสิ่งที่เกาหลีรู้และระวังตัวเยอะขึ้นทำให้เราเจาะในเกมรับเขายากขึ้น
อืม
แล้วเขาไม่ปล่อยให้เราคิดได้มากขึ้น
สุพนัทถ้าลงตัวจริงหรือลงเมื่อไหร่น่าจะโดน
อ่า มาก
จับ
ใช่
มากขึ้น
ใช่เริ่มไขกุญแจมากขึ้นแล้วสิ่งที่มันตามมาคือเราต้องเล่นกับเกมที่เขาต้องมาหนักใส่เราบ้าง
อืม ครับ
สิ่งที่มันตามมาผมอยากเห็นที่สุดคือทำให้เขา หลุดจากแท็กติกให้ได้ แล้วมุมกลับกันเราต้องมีแท็กติกที่จะต่อกรหลังจากที่เขาผ่านแท็กติกแรกของเราได้
อืม
มองตัวเปลี่ยนสำคัญอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เขาแล้วเราใช้ตัวเปลี่ยนเอามาเป็นตัวจริงแล้ว
ครับ
เราต้องมีตัวเลือกที่สองที่จะไปกดเขาต่อในช่วงสถานการณ์ที่
อาจจะมีตัวเลือกที่สองที่ขึ้นมาแทนสุพนัทละ
อ่า ใช่
อืม
สำคัญมากแฟนบอลอาจจะมองว่าเอ้ยนี่คือชุดที่ดีที่สุดผมก็มองว่านี่คือชุดที่ดีที่สุด
อ่า ครับ
ในช่วงสถานการณ์แท็กติกแบบนี้แต่ตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนแท็กติก
อือฮึ ถ้ามันตันแท็กติกแรกเกิดตันเปลี่ยนแล้วตันแท็กติกสองทำยังไง
เราจะต้อง อา ใช่ ใช่ แม้กระทั่งในบ้าน หนึ่ง แต้มมีค่า
อืม
บางครั้งเราอาจจะต้องเติมผู้เล่นแนวรับลงไปช่วย แล้วถอดผู้เล่นเกมรุก
อืม
เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเขามาเต็มสูบแล้ว
ครับ อืม
สำคัญมาก
โอกาสเกมนี้โค้ชมองว่าไทยจะสามารถยันเสมอหรือสามารถสร้างชื่อกระฉ่อนทั่วโลกว่าเราชนะเกาหลีใต้สามารถมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนกับเสมอชนะหรือพลาดท่าแพ้
ผมมอง
โอกาสเปอร์เซ็นต์ตรงไหนมากสุด
คำพูดน้อง ๆ ใน ใน ในแต่ละคนน่ะ ทุกคนมีความสุข
ครับ
แต่ในความสุขทุกคนแฝงในด้วยของสมาธิ แล้วก็ความมุ่งมั่น สิ่งที่มันตามมาคือเสียงเชียร์น่ะมันจะ จะต้องไม่ทำลายสิ่งพวกนี้
ครับ
เสียงเชียร์คือเสียงที่แรงบันดาลใจให้ทุกคนน่ะจินตนาการในการเล่นได้ แต่สิ่งที่ผมห่วงที่สุดที่บอกแล้วว่า
ครับ
ถ้าครั้งเนี้ยเสมอเนี่ยคือ double bonus
อืม
อย่าคาดหวังกับการที่ สาม แต้มในบ้าน เชื่อว่าแฟนบอลอยากเห็น สาม แต้ม แต่ใน สาม แต้มมันเป็นสิ่งที่ยาก แต่ถ้าเกิดเรามีแท็กติกที่บอกอะ เพิ่มเข้าไปอะ เขาอ่านเราไม่ออก
ครับ
แล้วเราตีโจทย์เขาได้ นั่นแหละคือสำคัญ ผมมองว่าเกมนี้โอกาสเสมอ แล้วเป็นสาม เป็น หนึ่ง แต้มที่มีค่า แล้วมองต่อว่าเราจะเป็นการเดินที่ถูกทางที่สุดกับการที่เราบีบเกาหลีใต้ สอง เกมได้เลย
ครับคือต้องอย่าลืมว่าเป้าหมายแรกในสองเกมที่เราเจอกับเกาหลีใต้เราวางไว้หนึ่งคะแนนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำได้มาแล้วหนึ่งคะแนนตามเป้าแล้วถ้าเราเก็บหนึ่งแต้มในบ้านได้
ตามเป้า ถูกครับ อืม
เท่ากับอย่างที่โค้ชจุนบอกมันเป็นโบนัสแล้วนะ
ใช่ครับ
มันคือสองแต้มอันล้ำค่า
ครับ
เพราะฉะนั้นวันอังคารที่ยี่สิบหกนี้
อือฮึ
ใครมีบัตรก็เข้าไปร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทย
ครับ
ให้เสียงกระหึ่มให้เกาหลีมันรู้สึกตัวเล็กลงหน่อย
อืม อา
อ่าส่วนใครไม่มีบัตรก็ดูถ่ายทอดสดไป
ใช่ครับ
รวมถึงเข้ามาร่วมพูดคุยกับโค้ชจุนโค้ชวังได้ในใช้ปากเตะบอล
ครับ ครับ
เราจะเริ่มไลฟ์กันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ครับ
ทาง YouTube ของ PPTV Sport รวมถึง Facebook Fanpage ของ PPTV Sport
ครับ
และวันนี้ก็คือทั้งหมดของรายการ พี พี ที วี Sport Talk นะครับวันอังคารหน้าที่ ยี่สิบหกมาเจอกับโค้ชจุงโค้ชวังกันได้ในใช้ปากเตะบอลย้ำอีกทีหนึ่ง
อือฮึ ครับ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเริ่มไลฟ์นะครับส่วน PPTV Sport Talk ก็จะมีทุกวันเสาร์
อือฮึ
ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงจะอัปโหลดแต่ละ อี พี ในเวลาเที่ยงตรงนะครับก็รอติดตามมาได้นี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้เจอกันใหม่ อี พี หน้าและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับ YouTube ช่อง พี พี ที วี Sport รบกวนด้วยนะครับจะแสนซับแล้ว
อื้อ
อีกอึดใจเดียวช่วยกันหน่อยยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับวันนี้ลาก่อนเจอกันใหม่
ฮือ
อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ